ที่บ้านถ้ามันเรียบๆหน่อยไม่ห่วงถังก็น่าจะโดนสักคัน
เดี๋ยวผมจะยกไปเล่นที่บ้านคุณน้ำ
ก็จริงๆก็ไม่ตื่นเต้นแต่ว่าเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งเพื่อเมื่อก่อนเนี่ยคือเราจะในรูปแบบของนักแสดง แต่ในตอนนี้เป็นในฐานะของอาชีพทางเรื่องของการเกษตร ซึ่งเราเองก็ได้กลับไปสัมผัสกับชีวิตที่เราได้ลงมือทำเอง ได้ลองผิดลองถูกเองก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าอาชีพเกษตรมันเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ผมรักผมชอบอยู่แล้วแต่ไอ้เรื่องอาชีพนักแสดงก็ยังคงเป็นอาชีพที่รักชอบแต่ว่าด้วยโอกาสที่จะมาได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนหรือได้มีโอกาสได้ทำงานอย่างเงี้ยมันก็เหมือนจะน้อยลงณปัจจุบันนี้ก็จริงๆแล้ว ในระหว่างที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันก็ยังคงรับงานแสดงอยู่ถ่ายเสร็จไปแล้ว2เรื่องแต่ยังไม่ on air เป็นซีรีส์กับพี่บ้างพี่เขตอะไรเงี้ยก็เรียกไปบ้างอะไรเงี้ยหรือว่ามีงานจริงๆแล้วก็ยังคงมีงานเป็นพิธีกรในรูปแบบของพิธีกรไปตามต่างจังหวัดต่างๆเกี่ยวเรื่องแนวทางของการเกษตร อะไรพวกนี้ก็ยังคงมีอยู่ครับ
ที่พี่น้ำบอกเหตุ
กำลังรอ on air ครับใช่ถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายเสร็จไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคงอยู่ในช่วง ขั้นตอนการตัดต่อแล้วแต่ว่าช่องเขาจะหาช่วงเวลาที่เหมาะสมลงตรงไหนซะมากกว่า
ไม่แน่ใจว่าปีหน้าไหมหรือปีนี้ไหม
น่าจะปีนี้แล้วจริงๆถ่ายเสร็จไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วครับทั้งสองเรื่องเลย
ซื้อที่ดินเพิ่มอะไรอย่างนี้ไหม
ทำไปเรื่อยๆครับนะตอนนี้จริงๆแล้วที่ผมอยู่เนี่ยก็คือมีพื้นที่อยู่พอสมควรแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่ ในฟาร์มเราให้เกิดประโยชน์แบบว่าเต็มพื้นที่ ณตอนนี้ก็เริ่มจาก เมื่อก่อนเป็นฟาร์มไก่ชนแต่ตอนนี้พอเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเลี้ยงควาย ก็ได้ขยายมาเป็นที่ปล่อยให้ควายเข้ามาแทะเล็มแล้วก็ในพื้นที่ที่เหลือก็ปลูกเป็นนาหญ้าได้ใช้พื้นที่ในฟาร์มได้เต็มที่คือไม่ได้ขยายอาณาจักรหรอกแต่ใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยได้เป็น ประโยชน์อย่างเต็มพื้นที่ซะมากกว่า อาณาจักรไก่นะครับจริงๆมันก็อยู่เท่านั้นแหละครับแต่ว่าบางทีมีการแข่งขันเนาะไก่เวลาไก่ชนเวลาที่จะสร้างมูลค่าได้ต้องมีการนำเขาไปแข่งขัน ซึ่งบางทีมันก็มีเงินรางวัลในการที่เราไปแข่งขันเนี่ยซึ่ง อาจจะแล้วแต่ตั้งแต่หลักพันจนหลักหลายๆล้านซึ่งมันก็ มีสนามที่รองรับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อสร้างมูลค่าให้สำหรับตัวไก่ชนแล้วก็สายพันธุ์
ลูกไก่นะ
ที่แพงๆขายกินไปหมดแล้วครับ
ช่วงโควิดนะ
จริงๆช่วงโควิดเองก็มีถ้าเรื่องอาชีพ ฟาร์มไก่นะก็ยังมีคนที่ให้ความสนใจอยู่เพราะว่าบางคน ช่วงโควิด ทำงานไม่ได้กลับไปอยู่บ้านหรือบางคนออกจากงานเขาก็มาหาสายพันธุ์ไก่ชนที่มีสายพันธุ์ดีไปเพาะตามต่างจังหวัดหรือว่าซื้อไปให้ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดเพื่อสร้างเป็นรายได้